ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจนะจ๊ะ
สวัสดีครับพี่น้อง FC สุขุสุคนแฟนคลับนะครับที่ให้เกียรติติดตามช่องคนสร้างงานศิลป์ลำเพลิน OFFiCiAL
ขอบคุณ เพื่อนพี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกๆที่ทุกๆชมรมพี่น้องเจ้าที่ขอรภูมิพี่น้องจังหวัดสุรินทร์นะคะ
นี่คือบรรยากาศสุดท้ายของค่ำคืนวันที่
สาวน้อยเพชรพัฒนาที่ยังสมบูรณ์เนาะ
19 พฤศจิกา ที่บ้าน
นะคะแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกๆนายด้วยนะจ๊ะ
การัน อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
วันนี้รักษาความปลอดภัย
นะครับพ่อพี่พ่อน้อง
ว่ามีเหตุการณ์อย่างเกิดขึ้นน้องๆวัยรุ่นของเราให้ความร่วมมือกับการ
มาตั้งแต่ หัวค่ำ จนฮอดเวลา
เอาบุญกับการเที่ยวงานเป็นอย่างดีนะคะ
เต้ยล่า
อำลาพระจากพี่น้องเฮาไปยังพี่น้องทางจังหวัดโคราชนะคะพี่น้องมือแรงอยู่วัดหนองไผ่
จากพี่จากน้องแฟนเพลง แฟนคลับ FC
ให้กำลังใจสาวดาวเพชรแห้ง
นี่คือบรรยากาศสุดท้ายของช่วงเช้าวันที่
ขับรถทับไปพี่น้องเฮานะคะ
20พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับเฮาม่วน
เมาอย่าขับง่วงอย่ากลับนะจ๊ะ
พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับเฮาสนุกสนานกัน
นอนหลับตื่นขึ้นมาเขาค่อยกลับบ้านกลับซอง พักผ่อนเอาแรงนะคะ
บัดนี้ก็สิได้ลาจากพี่จากน้อง
เดินทางกลับสวัสดิภาพกันสุขุสุขคนเดินทางกลับสวัสดิภาพกันสุขุสุขคนพี่น้องเฮาโชคดีตลอดปีและตลอดไป
พอสุขุมคนสร้างงานศิลป์ลำเพลิน OFFiCiAL ก็ถือโอกาสนี้ มาเก็บภาพบรรยากาศ
ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนด้วยนะจ๊ะ
ในช่วงเตยล่าจากพี่จากน้องชาวบ้านการันนะครับ
ขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจ บ๊ายบาย
ม่วนซื่นกันนะครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
แฟนเพลงแฟนคลับก็ให้แรงเชียร์แรงใจ กันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ จนฮอดเช้าปานนี้ก็ยังเหลือหลายอยู่ สำหรับพี่น้องแฟนเพลงเฮาก็ได้ ขอขอบบุญขอบคุณทุกคนทุกคนก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับที่ให้เกียรติติดตาม กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้แรงเชียร์แรงใจกัน แล้วก็ทุกท่านที่ เข้ามาติดตามมาเบิ่งช่อง YouTube ของคนสร้างงานศิลป์ลำเพลิน OFFiCiAL ของพ่อสุขุม ขอทุกท่านจงอยู่ดีมีแห้งโชคดีมีชัยร่ำรวยร่ำรวย นี่คือภาพบรรยากาศในช่วงเช้านะครับ ให้พี่น้อง กลับบ้านโดยสวัสดิภาพ พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับรู้สึกสิพออกพอใจกันหลายนะครับ นี่เป็นงาน ฉลอง ศาลเจ้า นะครับของบ้านกะลั่นเฮา พี่น้อง ที่ขอรภูมินะครับเพิ่นกะ ให้แรงเชียร์แรงใจกันตั้งแต่หัวค่ำจนฮอดปานนี้นะครับ เก็บภาพบรรยากาศแฟนเพลงแฟนคลับเพิ่นสักวัน ที่เพิ่นให้แรงเชียร์แรงใจกัน พ่อค้าแม่ขายกะ <laughs> จนวินาทีสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ ยังเก็บ สิ่งเก็บของเก็บร้านเก็บ อุปกรณ์ การค้าการขายของคน โอ้เป็นตาอุ่นอกอุ่นใจ สำหรับคณะกรรมการที่เพิ่นจัด บุญจัดงานก็ได้พี่น้องแฟนเพลงมา เต็มเลยนะครับ วันนี้ก็สิเป็นหน้าที่ทีมงานเฮาแล้วบัดนี้ เก็บสิ่งเก็บของ เก็บฮ้านเก็บเวที อำลาพาจากเพิ่น ไปทางอำเภอเมืองจังหวัดโคราชหรือว่านครราชสีมา ไปพ้อพี่พ้อน้องแฟนคลับ FC เฮาทางพุ่นนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยพี่น้องนะครับร่ำรวยร่ำรวยสุขุสุขคนวันนี้ก็เป็นหน้าที่ของ ฝ่ายคอนวอยเพิ่นนะครับมาเก็บแลนด์มาร์ค เป็น กิจวัตรละครับ ตั้งแล้วก็เก็บเก็บแล้วก็ม้างก็เพราะปานนี้แหละ เก็บแล้วก็ตั้งย่อไปย่อมาบ้านนั่นบ้านนี้ ทีมงานเฮาก็รู้สึกสิเมื่อยสิล้ากันไปตามๆกัน กำลังเมื่อบ้านเมื่อซอง อิตาเวนก็กำลังขึ้นพี่น้อง แสงทองห้วยห้ายห้วยห้ายอยู่ริมพุ่นริมป่าพุ่น หลายคู่หลายคนยังบ่ทันจะกลับครับ <laughs> หลายคู่หลายคนยังบ่ทันจะกลับ หลายคนก็เริ่มทยอยกลับบ้านกลับซองกันแล้ว ที่พาพี่พ่อน้องเข้าไปเบิ่งทางใน ด้านหลังทีมงานเฮา เก็บสิ่งเก็บของตอนเช้านะครับ เสี่ยเบิร์ดนะครับ โอเคทักทายกับพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับวันนี้หน้าที่มื้อเจ้าเจ็บเวทีบัด
แม่นครับ หน้าที่เรียบร้อยครับ
โอเคโอเค เข้าไปเบิ่งด้านในพี่น้อง คืออุปกรณ์การแสดงถุงชุดกองชุดตั้งชุด ก็สิได้นำขึ้น เก็บไว้บนรถนะครับ น้องๆทีมงานแดนเซอร์หางเครื่องเฮา ก็สิจัดเวรยามมา เก็บสิ่งเก็บของ เตรียมสิ่งเตรียมของขึ้นรถ เป็นที่เรียบร้อย ในเวลาก็สิได้ออกเดินทางกัน น้องแอนอรดี กับหัวหน้าพร ลงมาจากเวทีครับ อันนี้เขาก็กำลังเก็บสิ่งเก็บของ เต้นแต่ละเต้น อันนี้ดีใจน้ำพระเอกเข็มเพิ่นโอ้ย งานวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดนะครับพี่น้อง FC แฟนคลับเพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจ เป็นของขวัญรางวัลเกิดให้เพิ่นนะครับ
ขอบคุณคุณพ่อพร้อมล่ะ
พระเอกโกง <laughs> พระเอกโกงตัวลายนะครับมาแห้งขนาดเลย เข็มกมลชัยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ ส่งเสริมสนับสนุนกันแล้วกัน อันนี้หัวหน้าพรนะครับ อภิรดีปิยพรนะครับลงมาสุดท้ายหมู่เลยลงมาจากเวทีนะครับคุณนำทีมเฮา น้องกับผู้เล่ผู้จอดเก็บสิ่งเก็บของครับ หลายผู้หลายคนบ่มีโอกาสได้เห็นบรรยากาศในช่วงเลิกช่วงลา ของศิลปินหมอลำแต่ละคณะนะครับ นี่คือ ช่วงเลิกล่าแล้วนะครับน้องๆเฮาก็ กำลัง เก็บสิ่งเก็บของ ส่วนนี้นะครับมีดดาบนี่เป็นหน้าที่ของอสุขุมบัดนี้ เป็นหน้าที่ของอสุขุมต้องเก็บมีดเก็บดาบ จากน้องๆนุ่งๆลูกหลานเป็นใส่แล้ว
ได้แค่500ล่ะ
ต้องเก็บครับ
เป็นพันไปยังบ่บอกอยู่
เอา ตาเจ็บขึ้นมาให้พ่อไหมลูก เด็บหนึ่งไปใส่วุ่น ครับ เต้นละเต้น ทั้งสี่ครับ มีดาบผมเหลี่ยมหนึ่งบ่เห็นบัน ต้องนำหาอีกละอยู่ไสน้อ ใส่แล้วเอาไว้ใส่ในเนาะลูกหลานก็ได้ มุมทางนี้ครับ เก็บอาวุธแล้วอาจารย์ <laughs> เป็นจังสั้นนะครับนี่คือบรรยากาศ สวยเนาะ เห็นมีดดาบเล่มหนึ่งบ่อยู่เทิงพุ่นละ เห็นบ่ มีบ่ลูก ดาบมีบ่ ใส่แล้วพากันเอาไว้ใส่เนาะ เอาพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนเด้อแฟนคลับ FC เฮานะครับจากอสุขุม สวัสดีมีชัยสุขทุกคนครับ